มาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสายเสี่ยอย่างนี้คงไม่ไหว
ถึงแล้วกันครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ อาจารย์วุฒิ เยอะ
เยี่ยม
โอ้โหพี่โก้ นับหนึ่งสองสามไปพร้อมกันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
หนึ่งสองหนึ่งสองสามไป Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนแต่เช้ามันนี่อ่อน
หัวหน้าว่าเพื่อนรวย
ที่นอนแย่มากอ่อนอยากได้เธอมันนอน Yes แน่นอนคนนี้ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนดูเธอถึงนอนมามามาพักผ่อนปิดไว้ห้องนอนดูเร็วเร็วก่อนผมเร็วยุ่งก่อนคนนี้ yes yes โอ้ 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 yes
Yes แปลว่าใช่ครับพี่มิวครับ
ครับผม
ไม่ได้ลามกแต่อย่างใดนะครับผม
ไม่ได้แปลว่า yes แน่นอน
พี่น้องหนองพอกเอ้ย
โอ้โห
เหนื่อยยังครับเหนื่อยยัง
อวัยวะเพศเปลี่ยน